สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยคนขี้เหงานะคะ คนเก่าคนเดิม วันนี้อากาศหนาว ประมาณ 1-2 องศาหรือไม่แน่ก็อาจจะติดลบแล้วนะคะ แต่วันนี้ยายจ่อยก็ มาสวนนะคะ วันนี้ ออกมาสูดอากาศค่ะ ออกมาสูดอากาศเนาะข้างนอก อากาศบริสุทธิ์ข้างนอก เพราะคุณหมอบอกว่าให้ยายจ่อยออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้าง 3 วันแล้วที่สวิตเซอร์แลนด์ เมืองซูริกนี่ไม่มีแดดเลยนะคะ ยายจ่อยก็ไม่ได้ออกไปไหน วันนี้ก็เลยต้องออกมาค่ะ วันที่3แล้ว โอเค วันนี้ยายจ่อยออกมาที่สวน ก็ มาปลูกต้นไม้สักหน่อยเนาะ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็หน้าหนาวก็ พอฟื้นริ่งมามันก็จะออกดอกให้เราปลูกดอกไม้ค่ะวันนี้ ยายจ่อยก็ไม่มีอะไรทำนะคะ เพราะร่างกายคนเราก็ต้องการเอ็กซ์ไซส์เนาะ ออกกำลังกาย เฮ้ย <laughs> ชุดกันหนาว โอ้ย โอ้โห ต้นไม้ยายจ่อยชำไว้ ตายแล้ว ได้ เนี่ยค่ะยายจ่อยปลูก ชำมันใส่กระถาง ขุดก่อน ปลูกไว้ตรงนี้แหละ โอ้ย เอานี่ขุด เนี่ย ได้ละ โอ้ยคราวนี้ก็ เอาต้นไม้ออก ลองก่อน จะเอาออกได้ไหม โอ้โห นี่ เสร็จแล้วหนึ่งต้นค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตยายจ่อย ถ้ายายจ่อยวันไหนไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ ยายจ่อยก็จะเครียดนะคะ เพราะฉะนั้น ยายจ่อยจึงหากิจกรรมมาทำ แก้เหงา ถ้าเหงามากๆก็จะเครียดนะคะ ถ้าใครเหงาก็มาคุยกับยายจ่อยได้นะคะ โอเคเรายังเหลืออีกต้นหนึ่งนะคะ อุ๊บ ต้นนี้ต้องอันนี้ อุ้ย ไปค่ะ นี่ค่ะกิจกรรมยายจ่อย คือ คนเราต้องหาอะไรทำนะคะ so นี่เลย ตรงนี้เลย เราก็ แป๊บหนึ่ง ยายจ่อยก็จะเป็นคนอยู่เฉยอยู่นิ่งกับเขาไม่เป็นนะคะ ถ้าอยู่เฉยๆแล้วยายจ่อยจะเหงา แล้วก็ เบื่อ มันเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเหงา แบบเกิดความเซ็งแล้วมันจะทำให้เราเครียด เพราะฉะนั้นแล้วยายจ่อยจึง ไม่ค่อยอยู่นิ่งค่ะ โอ้ย แน่อุ๊บ และในที่สุดเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะกิจกรรม ของยายจ่อย นะคะ ถ้าคนไหน เหงาเบื่อเซ็งก็ลองทำอย่างยายจ่อยดูนะคะ มันเป็นการออกกำลังกาย มันเป็นการที่ว่าเราพักผ่อน จิตใจเราด้วย เนาะ ยายจ่อยคิดถึงเมืองไทยอากาศเมืองไทยอ่ะร้อนที่นี่หนาว ตอนนี้ปลูกอะไรก็ไม่ได้แล้ว มันจะเหลือแต่ผักที่ มันทนหนาวได้เท่านั้นนะคะ ยายจ่อยคิดถึงเมืองไทยเพราะที่เมืองไทยน่ะสามารถปลูกได้ทั้งปี เราจะปลูกอะไรก็ได้ที่เมืองไทยใช่ไหมคะแต่ เราอาศัยรดน้ำทำอะไรที่มัน ดูแลบำรุงมันเล็กน้อยมันก็โอเคแล้วค่ะเพราะว่าที่นี่ก็ปลูกได้แค่ 5-6 เดือนก็หมดเวลาแล้ว ยายจ่อยเสียดายนะ โอ้ ที่ยายจ่อย มาอยู่ที่นี่เพราะยายจ่อยก็ไม่ได้ทำงานเนาะยายจ่อยทำสวนแบบนี้แหละเล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้ก็คิดถึงทุกคนค่ะ ก็อยากมาพูดมาคุยมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าคนเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะก็คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่คิดถึงครอบครัว เนาะ เราก็โอเค เราหากิจกรรมอะไรทำแก้เหงานะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงกับมันได้เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กับมันแล้วก็ปรับตัวนะคะเพราะว่าอย่างยายจ่อยก็คือยายจ่อยกลัวค่ะกลัวว่ายายจ่อยจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เพราะบางครั้งเราอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ด้วยตัวเองก็ป่วยอยู่แล้วเนาะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็หาหมอเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ไม่อยากจะเพิ่มอะไรให้มันมากมายนะคะก็เลย ใช้วิธีนี้แล้วก็ลุกขึ้นมาทำ YouTube นี่แหละค่ะถ้าใคร มาเจอคลิปยายจ่อยแล้วสงสารและอยากพูดคุยหรืออยากให้กำลังใจยายจ่อยก็อยากให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะที่ต่างบ้านต่างเมืองมาหรือ เข้ามาทำงานต่างที่ต่างถิ่นจากพ่อแม่พี่น้องนะคะก็คงจะหนีไม่พ้นความรู้สึกคล้ายๆกับยายจ่อยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยายจ่อยก็ เป็นคลิปยายจ่อยปลูกต้นไม้ก็แล้วกันแล้วก็คิดถึงอยากออกมาพูดอยากออกมาสนทนากับทุกคนนะคะ ถ้าใครว่างๆมาเจอคลิปยายจ่อย ก็ ขอความกรุณานะคะกดไลค์กด Subscribe ให้ยายจ่อยด้วยค่ะเพราะว่ายายจ่อยเป็นยูทูบเบอร์หัดใหม่นะคะมือใหม่หัดฝึกหัดเลยค่ะเพิ่งทำได้อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคนติดตามยังไม่มีอะไรใครมากมายนะคะก็ยายจ่อยก็พยายามนะคะจะพยายามฝึกหัดกับ การทำ YouTube แล้วก็การใช้ชีวิตดำเนินชีวิตของยายจ่อยที่อยู่ต่างประเทศอยู่ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งอากาศมันก็ไม่เหมือนบ้านเมืองเราอยู่แล้วเนาะ แต่ยายจ่อยก็อยู่ที่นี่นานแล้วค่ะมันก็เกิดความเคยชินกับสภาพชีวิตที่นี่แล้วก็อากาศที่นี่ นะคะ ก็โอเคค่ะคลิปนี้ยายจ่อยขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่ายายจ่อยก็จะไปถอนขี้ยาเนาะแล้วยายจ่อยจะมาพูดคุยกันอีกนะคะแต่คลิปหน้ายายจ่อยอยากจะออกมาพูดถึง เรื่องลุงพลป้าแตนเนาะเพราะว่ายายจ่อยเป็น FC ลุงพลป้าแตนแล้วก็ FC ของ YouTube ทุกช่องที่ทำอยู่บ้านลุงพลเนาะที่ติดตามชีวิตลุงพล เพราะยายจ่อยก็ติดตามข่าวจากช่อง YouTube นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ายายจ่อยจะขออนุญาตทุกคนนะคะ ออกมาพูดเรื่องลุงพลสักนิดหนึ่งเนาะไม่ได้พูดว่าอะไรหรอกแต่อยากให้กำลังใจแกนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ